สวัสดีครับสำหรับคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมได้กล่าวถึงที่มาที่ไปของตัวละคร 5 ดาวตำแหน่ง DPS ธาตุลมมีหอกเป็นอาวุธอย่างเซียว ยักษาผู้พิทักษ์ที่กำลังจะ rerun มาในตู้กาชา patch 4.4 ครึ่งหลังนี้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาทำในส่วนของผู้เล่นที่ยังไม่มีเซียวอยู่ใน ID สำหรับใช้เป็นเครื่องวัดในการตัดสินใจว่าจะกดน้องมาไว้ใช้ใน ID ของท่านหรือไม่นั่นเองครับ แต่ว่าก่อนจะไปชมคลิปกันนั้น ผมก็ต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กด sub ช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าพร้อมแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลย อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเซียวนั้นคือตัวละครที่ทำหน้าที่ในการยืนปราบศัตรูในสนามครับ ส่วนตัวละครที่เหลือในทีมก็จะทำหน้าที่ในการส่ง buff และก็ทำหน้าที่ในการ support ให้เซียวนั้นเค้นพลังออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แต่ก่อนจะไปพูดถึงตัวละครอื่นๆที่เอาไว้ support ให้กับเซียวนะครับ ก็ต้องมาลงรายละเอียดในตัวของยักษ์สาผู้พิทักษ์กันก่อนครับ เซียวนั้นนะครับเป็นตัวละคร 5 ดาวสาย main DPS ธาตุลมถือหอกเป็นอาวุธ มีอัตราการเติบโตเป็น crit rate ครับ ใช้การทุ่มโจมตีจากที่สูงเป็นหลัก ใน skill ปกตินะครับ ก็คือ skill ที่ใช้การทุ่มโจมตีนั่นแหละครับ แต่ถ้ากดใช้ปกติก็จะเป็นการโจมตีด้วยหอกใส่ศัตรูด้วยจำนวนการต่อสู้ 6 กระบวนท่าด้วยกันครับ ส่วนการชาร์จโจมตีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการใช้หอกงัดศัตรูให้ลอยขึ้นไปบนอากาศนั่นเองครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ skill E หรือว่า skill ธาตุครับ เมื่อกดใช้นะครับเซียวจะพุ่งทั้งหอกและก็ตัวเองไปในทิศทางที่กำหนด โดยผู้เล่นนั้นจะต้องเล็งในระยะที่พุ่งใส่ศัตรู skill นี้นะครับจะทำ damage ลมใส่คู่ต่อสู้ครับ สามารถพุ่งทะลุโล่ของศัตรูได้ ไม่ว่าจะเป็นโล่ไม้หรือโล่ธาตุต่างๆ รวมถึงสามารถใช้ในการพุ่งทะยานกลางอากาศได้ด้วย หากใช้ skill นี้พุ่งไปโดนศัตรูนะครับ ก็จะ drop ลูกแก้วธาตุลมออกมาให้ 3 ลูกต่อการพุ่งโดนศัตรู1ครั้ง skill นี้มี cooldown อยู่ที่ 10 วินาที ถัดมาก็คือ skill Q หรือว่า skill ulti นั่นเองครับ เมื่อกดใช้นะครับเซียวจะใส่หน้ากากและเข้าสู่โหมดยักษาเป็นเวลาทั้งสิ้น 15 วินาที หรือจนกว่าจะกดเปลี่ยนตัวละครครับ และในระหว่างที่อยู่ในโหมดนี้นะครับเซียวจะกระโดดสูงขึ้นมากๆทำให้สามารถพุ่งลงโจมตีใส่ศัตรูได้แรง ระยะการโจมตีกว้างขึ้น damage การโจมตีแรงขึ้น และการโจมตีนี้นะครับจะถูกเคลือบด้วยธาตุลมที่ไม่สามารถซ้อนทับได้ แต่ในระหว่างที่อยู่ในโหมดนี้นะครับเซียวจะเสียพลังชีวิตของตัวเองลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าน้องนะครับจะไม่ตายจากการลดเลือดนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าน้องจะเสียเลือด 2% จากจำนวนของหลอดเลือดในขณะนั้นในทุกๆ 1 วินาทีครับ และ skill นี้มี cooldown อยู่ที่ 18 วินาที ต่อไปก็ไปดูในเรื่องของพรสวรรค์ติดตัวกันบ้างนะครับ พรสวรรค์ติดตัวที่ 1 ก็คือ ในระหว่างที่เซียวอยู่ในโหมดสกิล ulti จะทำ damage แรงขึ้น 5% ครับ และจะเพิ่มขึ้นอีก 5% ในทุกๆ 3 วินาที และจะทำ damage ได้สูงสุด 25% นั่นก็หมายความว่าในขณะที่เซียวอยู่ในโหมดนี้นะครับเซียวนั้นจะทำ damage ได้แรงขึ้นไปเรื่อยๆ ครั้งละ 5% ในทุกๆ 3 วินาที สูงสุดอยู่ที่ 25% ครับ จาก damage ที่เราทำไว้ให้น้องจนกว่าโหมดยักษาจะสิ้นสุดลงนั่นเองครับ ส่วนพรสวรรค์ถัดมานั่นก็คือเมื่อเซียวใช้สกิลธาตุติดกัน จะทำให้สกิลธาตุในครั้งถัดไปแรงขึ้น 15% จากครั้งล่าสุด สามารถสะสมได้ 3 stack ด้วยกันนะครับ โดยจะนับเมื่อกดสกิลธาตุอีกครั้งภายในเวลา 7 วินาทีหลังจากกดสกิลธาตุครั้งล่าสุด นั่นก็คือยิ่งเรากดสกิลธาตุต่อเนื่องกันมากเท่าไหร่ damage ของสกิลนี้ก็จะแรงมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ต่อไปก็เป็นพรสวรรค์ติดตัวสุดท้าย นั่นก็คือการช่วยลด stamina ที่ใช้ในการปีน 20% ครับ ส่วนความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเซียวนะครับ ก็คือเมื่อเซียวทำการพุ่งลงจากที่สูง ซึ่งไม่ว่าจะสูงมากสักแค่ไหนนะครับ ก็จะไม่ได้รับความเสียหายเมื่อพุ่งลงมาถึงพื้นแม้แต่นิดเดียวครับ ส่วนในเรื่องของแนวทางการเล่นนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเซียวนั้นเป็นตัวละคร main DPS เพราะฉะนั้นเซียวจึงมักจะเป็นตัวละครพระเอกที่มักจะออกมาปราบปรามศัตรูอันร้ายกาจทีหลังเพื่อนๆเสมอครับ โดยหลังจากที่เรากดตัวละครทั้ง 3 นะครับที่เอามาทำหน้าที่ในการส่ง buff สำหรับให้เซียวใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะฮะก็จะกดเอาน้องเซียวของเรามาทำหน้าที่ในการจัดการศัตรูต่อนั่นเอง และอย่างที่กล่าวไปก่อนในสกิล ulti ของเซียวนั้นนะครับถ้าหากว่ากดใช้ไปแล้ว ก็ไม่ควรกดเปลี่ยนตัวละครออกมากลางคันจนกว่าน้องจะทำ damage เสร็จนะครับ เพราะจะทำให้เราใช้ประโยชน์จากสกิลนี้ได้ไม่เต็มที่นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับนักเดินทางสายเซียวที่จะต้องทำนั่นก็คือการเอาเพื่อนๆสาย buff ทั้งหลายมากดใช้ buff ให้หมดทุกตัวละครก่อน สุดท้ายแล้วก็ค่อยเอาเซียวมาลงสนามนะครับ โดยกดใช้สกิล ulti เสร็จแล้วกดสกิลธาตุ2ครั้ง แล้วค่อยกดทุ่มโจมตีรัวๆเลยครับ แต่ในระหว่างทุ่มโจมตีอยู่นี้นะครับก็จะต้องหูไวตาไว ยิ่งศัตรูที่ตัวเล็กๆด้วยนะครับอาจจะถูกแรงพุ่งลงโจมตีทำให้กระเด็นกระดอนออกไปจากระยะการโจมตีได้ หรือว่าศัตรูที่อยู่กันกระจายไปทั่วนะครับไม่ได้จับกลุ่มอยู่เป็นพวกๆอันนี้ก็อาจจะเป็นงานยากนะครับที่จะต้องคอยเล็งและก็คอยระวังให้เซียวนั้นพุ่งลงโจมตีในระยะที่ศัตรูนั้นจับกลุ่มอยู่กันนั่นเองครับหรือถ้าหากว่าเป็นศัตรูตัวเดียวเดี่ยวๆอย่างศัตรูประเภทบอสเป็นต้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะส่งเพื่อนๆสาย sup มากด buff เอาไว้แล้วเอาเซียวมากด skill ulti กด skill ธาตุ2ครั้งชาร์จโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยกระโดดพุ่งลงโจมตีใส่บอสไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดระยะเวลาของ skill ulti นั่นเองครับ ส่วนการกระโดดของเซียวนั้นนะครับยิ่งกระโดดสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้รีด damage ออกมาได้มากยิ่งขึ้นแต่เวลาที่ใช้ในการกระโดดนะครับก็จะหน่วงยืดออกไปอีกสักนิดนึงดังนั้นก็ให้นักเดินทางนั้นเลือกเอาไปใช้นะครับว่าจะต้องการ damage แรงๆก็ให้กระโดดสูงๆได้เลยครับแต่ถ้าไม่ต้องการ damage แรงมากเหมือนที่เอาไปสู้กับบอสหรือศัตรูตัวใหญ่ๆก็กระโดดต่ำๆก็พอแล้วครับ อีกเรื่องก็คือการควบคุมทิศทางนะครับอย่างที่บอกไปว่าต้องหูไวตาไวนั่นแหละครับเพราะถ้าไม่คอยมองม่อนให้ดีๆนะครับอาจจะกระโดดเสียเที่ยวก็ได้และถ้าหากว่าม่อนกระเด็นกระดอนจนอยู่ห่างเราออกไปก็สามารถกด skill ท่ากลางอากาศเพื่อพุ่งไปข้างหน้าให้ใกล้ๆม่อนแล้วพุ่งลงโจมตีใส่ monster ได้อีกด้วยครับ ส่วนในการปั้นตัวละครหรือการอัพ skill นะครับก็คงต้องเน้นกันที่ skill ulti ก่อน ตามด้วย skill normal และสุดท้ายที่ skill ธาตุนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของ Artifact นั้นนะครับแนะนำว่าให้ใช้ 4 ชิ้น Vermilion ครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับเซียวในขณะที่ใช้ ulti อยู่และในขณะที่เลือดลดนะครับก็ยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้มากขึ้นอีกด้วยครับ ส่วนในเซตที่2นะครับที่จะแนะนำนั้นก็คือ2ลม2 ATK ก็คือการเพิ่มพลังโจมตีและโบนัส damage ธาตุลมตรงๆ ออฟสวยจะแรงกว่า4 Vermilion ครับและจะคุ้มค่าในการฟาร์มมากกว่าด้วย ส่วน main stat นะครับนาฬิกาให้ใช้เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ถ้วยใช้เป็นโบนัส damage ลมส่วนหมวกใช้เป็น crit rate หรือว่า crit damage แล้วแต่สถานการณ์นะครับส่วน sub stat หรือ damage รองนะครับให้เรียงลำดับความสำคัญเป็น crit rate crit damage โจมตีฟื้นฟูและก็ damage ลมครับ ส่วน status ที่สำคัญนะครับแนะนำให้ทำ crit rate อยู่ที่ 70% ขึ้นไปนะครับ Energy Recharge หรือการฟื้นฟูให้ทำอยู่ที่ 120-140% ส่วน crit damage แล้วครับให้ทำสูงสุดเท่าที่จะทำได้เลยครับผม ส่วนในเรื่องของอาวุธนะครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นอาวุธที่สามารถเพิ่ม crit rate อย่างอาวุธประจำตัว หรือว่าจะเป็นอาวุธ BP ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นอาวุธ crit damage อย่างเช่นโฮมะหรือ4ดาวอย่างแบ็คคิปก็ได้ อีกหนึ่งส่วนนะครับก็คืออาวุธที่ให้พลังโจมตีตามภาพเลยนะครับ ถ้า Artifact ใครขาดในส่วนไหนก็เลือกหาอาวุธที่เหมาะสมกับค่า stat ของตัวเองได้เลย ต่อไปก็มาถึงในส่วนของการจัดทีมนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทีมของเซียวนั้นก็มีมากมายหลายทีมนะครับ แต่ว่าจะยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้นั่นก็คือเซียวจะต้องเป็นทีมที่เข้ามาเพื่อ support เซียวเท่านั้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนเน็ต นายน้อย ฟิตจีน ฟาลุซาน ลีเนต เย่หลาน ชาลอต ไลเดน ปูจง อัลบาโด ดิโอนา ชูโคชเชียงหลิง เคยะ ฟูรินะ และล่าสุดเซียนหยุน ไม่ว่าจะเอาตัวอะไรไปลงทีมเดียวกันกับเซียวนะครับ ก็ควรคำนึงเอาไว้ว่าไม่ควรมีตัว main DPS ไปซ้ำทางกันกับเซียว และควรใส่ตัว heal ลงไปด้วยอย่างน้อย 1 ตัวครับผม ต่อไปเรามาดูกลุ่มดาวของเซียวนะครับ ใน C1 นี้นะครับก็จะเพิ่มจำนวนชาร์จของสกิลธาตุจาก 2 เพิ่มไปอีก 1 เป็น 3 ชาร์จครับ ในส่วนของ C2 นะครับคือถ้าเซียวอยู่ในทีม แต่ไม่ได้อยู่ในสนามเซียวจะฟื้นฟูพลังงานธาตุ 25% อันนี้ประโยชน์ไม่มีนะครับ แนะนำให้ข้ามไปเลย ส่วน C3 นะครับจะเพิ่มเลเวลสกิลธาตุครับ C4 คือเมื่อเลือดต่ำกว่า 15% จะได้พลังป้องกันเพิ่ม 100% อันนี้ก็แนะนำให้กดข้ามไปเลยนะครับ ส่วน C5 ครับจะเพิ่มเลเวลสกิล ulti และใน C6 ก็คือในขณะที่อยู่ในสกิล ulti นะครับ เมื่อเซียวพุ่งลงโจมตีไปโดนศัตรูอย่างน้อย 2 ตัว จะได้ชาร์จสกิลธาตุเพิ่มขึ้นอีก 1 ชาร์จ หลังจากนั้นสกิลธาตุจะไม่มี cooldown เป็นระยะเวลา 1 วินาทีด้วยกัน มันจะกลายเป็นว่าถ้าพุ่งลงโดนโจมตีโดนศัตรูอย่างน้อย 2 ตัวเนี่ย จะสามารถพุ่งได้รัวๆเลย 1 วินาทีครับ งั้นก็กลายเป็นว่าเมื่ออยู่ในสกิล ulti แล้วเราพุ่งลงโจมตีโดนศัตรู 2 ตัวขึ้นไป เราจะสามารถพุ่งได้รัวๆเลย 1 วินาที แล้วกลับมาทุ่มลงโจมตีให้โดนศัตรูอย่างน้อย 2 ตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พุ่งได้รัวๆอีกครั้งนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับว่ายิ่งน้องพุ่งไปจำนวนครั้งมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำ damage ลมได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนครั้งของการพุ่งไปโดนมอนนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มดาวทั้งหลายนะครับ แนะนำให้กดกลุ่มดาว C1 และก็ C6 เท่านั้นครับ แต่ในส่วนของกลุ่มดาว C6 นี้นะครับ ถ้าเอาไปใช้กับม่อนเดี่ยวเนี่ยก็จะกลายเป็นง่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดการพุ่งรัวๆได้ ก็ต่อเมื่อเซียวพุ่งลงโจมตีไปโดน monster 2 ตัวขึ้นไปเท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็นทุกอย่างสำหรับเซียวยักษาผู้พิทักษ์ครับ ถ้าหากว่าใครตั้งใจจะกดเอาน้องมาไว้ในอดีตแล้วก็ เตรียมของไว้สำหรับอัพเลเวลตัวละครและก็อัพพรสวรรค์ตามภาพที่ขึ้นให้นี้ได้เลยนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ